ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะลงเรือไปที่แกรนด์ปาร์คกันนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แกรนด์ปาร์คนะคะ Kodhipparu นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวสปีดโบ๊ทนะคะ อันเนี้ยที่เรากำลังจะพาไปดูนะคะ เป็น Ocean Water Villa นะคะ ที่แกรนด์ปาร์คแห่งนี้นะคะ ห้องเนี่ยจะเริ่มต้นด้วย Lagoon Villa นะคะ แล้วก็ Ocean Villa จริงๆก็คือ 2 ฝั่งเลยค่ะ คนละฝั่งแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตามเข้ามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ ก็คือตอนเราเข้ามานะคะ ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นโควิดนะคะเขาก็แจกถุงแบบนี้นะ ข้างในก็จะมีแมสมีแอลกอฮอล์ต่างๆ ให้เราใช้ระหว่างอยู่ที่รีสอร์ทนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของsparkling water กับ water นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวมินิบาร์นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นตัว all inclusive เนี่ยก็จะรวมตัว soft drink นะคะ แต่ว่าถ้า ไม่รวมก็คือต้องเสียตังค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น external charge ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะแก้วต่างๆ แล้วก็ตัว master bed เนี่ยห้องเนี้ยจะนอนได้2 adult 1 child หรือว่า2 adult แล้วก็1 extra นะคะ ก็คือจะเป็นตรงนี้เขาก็จะจัด extra bed ให้ของเราตรงนี้นะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะคะ Ocean Villa เนี่ยก็คือตัวพื้นกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฮไลท์แบบ Open Sea ออกไปแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะ Take view hammock อย่างนี้นะคะ ที่นี่นะคะก็เป็น 5 ดาวนะคะแกรนด์ปาร์คมี buggy ให้นะคะ ทุกท่านนะคะ สามารถเรียกใช้ได้เลยแบบนี้ค่ะ น้ำลึกกำลังดีนะคะ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็น drop off ทั้งหมดเลยนะคะว่ายได้เลยนะคะ ชิลมาก ตรงตู้นี้นะคะก็จะมีเซฟ มีตัว life jacket นะคะ ก็มาในตัวของห้องน้ำนะคะ ชิลมาก Amenity ก็จะเป็นของ Grand Park นะคะ ก็จะมีตัว Scenery Shower Cap ต่างๆ ที่นี่เนี่ยจะเป็น reusable หมดนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเติม นี่เรานอนแช่แล้วก็ดูวิวนี่ดีมากมากเลย จริงๆ ไป ลงทะเลหลังบ้านของเรา เยี่ยม อันนี้เป็นทางลงของห้อง Ocean นะคะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามนะคะ ว่าเราจะพาไปรีวิวห้องอาหาร แล้วก็สระว่ายน้ำของที่นี่แล้วก็สปาด้วยนะคะยังไงติดตามกันนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้เรามาดูที่ห้อง Grand Residence นะคะ ห้องนี้เป็นห้อง top hit เลยนะคะ มีหมด 5 ห้อง แล้วก็เป็นห้อง two bedroom ที่ห้องนี้เนี่ยจริงๆอะพักได้ก็คือจะเป็น4 adult 2 ชายนะคะ แล้วก็หรือถ้าจะเป็น5 adult ก็ได้ แต่บางทีเราก็ flexible นะคะ4 adult 3 ชายก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าห้องเนี่ยเขาบอกว่า อลังการงานสร้างห้องมีครบทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวตามเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นตัว living area นะคะ ก็จะมีโซนที่เรามานั่งเล่นกินข้าวกันนู่นนี่นั่นเพราะเรามากันเป็น big fam เนาะ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวเตียง twin นะคะ แต่เราไปดู master bed กันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีpantry เล็กๆนะคะ ถ้าเราสั่งแบบอยากจะสั่งมากินนะหรืออะไรเงี้ย ก็คือสามารถสั่งได้แล้วก็จะมีคนมาเตรียมให้นะคะ ก็จะเป็น extra charge นิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นตัว master bed พื้นกระจกนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของตัวแกรนด์ปาร์คเนาะ อันนี้ก็ยังมีอยู่ห้องเด็กก็มีนะคะ แล้วก็มี walk-in closet ด้วย มี toilet นะคะ ทุกอย่างมีอ่าง bathtub ตรงนี้จะเหมือนโซน one bed ของ Ocean เลยนะคะ ก็คือปกติเลย อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อยู่แล้วนะคะของที่แกรนด์ปาร์คเขานะคะ ก็จะเป็น bathtub ที่เป็น overlooking the sea นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของห้อง toilet ของที่ master bed ทางออกก็จะเหมือนกันนะคะ เราสามารถออกไปได้นะคะ แล้วก็เดินออกไปเนี่ยก็จะมีทางออกไปที่ทางลงทะเลเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปออกข้างนอกกัน อยากจะโชว์ให้ดูนิดนึงไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เพราะว่าตัว walk-in closet เขาเนี่ยแบบเป็น dual sink นะคะ แล้วก็มี wardrobe สองอัน ก็คือใหญ่เลยนะคะ space เยอะมาก ใช้ได้ทุกอย่างเหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็น2 adult 3 child ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็จะจัด extra bed ให้แบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าครบมากแล้วก็อยู่เป็น big family แล้วราคาดีมากนะคะ เรื่องของเรื่อง ก็คือได้ space เหมือนกันหมด แล้วก็มีbathtub เหมือนกัน มี toilet มี shower ทุกอย่างเหมือนกัน exactly เลยนะคะสวยมากๆไฮไลท์ก็คือจะมีสระว่ายน้ำ hammock นะคะ แล้วก็มี daybed ด้วยก็คือ completely อยู่ในวิลล่าหลังนี้เลยค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยจะได้ welcome แชมเปญนะคะ แล้วก็จะได้สปา 30 นาทีด้วยนะคะสำหรับ jet lag massage นะคะสำหรับทุกท่านเลยนะคะพระอาทิตย์ตกดินนะคะ จะย้อนแสงนิดนึง แต่ว่าตรงนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็คือจะมีสระว่ายน้ำมี daybed สามารถเล่นมี space เป็นของตัวเองได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ถ้ามีน้องก็อาจจะต้องระวังนิดนึง แต่ว่าตรงนี้น้ำไม่ได้ลึกมากนะคะ ก็คือกระโดดน้ำได้อยู่ แล้วก็มีชูชีพให้นะคะ ก็ลงได้เลย ห้องนี้ที่เราจะไปดูเนี่ยก็คือจะเป็น Reef Pool Water Villa นะคะ จะมีแค่ฝั่งนี้เท่านั้นด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น high category ที่แบบมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีhammock นะคะสำหรับคู่บ่าวสาวนะคะ couple หรือว่าจะเป็นสามดาวก็ได้นะคะข้างในห้องเนี่ยจริงๆอะเหมือนฝั่ง Ocean เลยแบบ exactly เลยนะคะ แต่ต่างกันแค่มีสระว่ายน้ำเฉยๆเองเนาะแต่ไฮไลท์ของที่นี่ ก็คือด้วยความที่เขาชื่อว่า Reef Pool เนาะก็คือมีสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีhammock ตรงนั้นด้วยแล้วก็คือทิ้งตัวได้ แนะนำว่าห้องเนี้ยเป็นห้องที่ดีมากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขา limit เรื่องจำนวนห้องเนี่ยอาจจะต้องจองล่วงหน้านิดนึงนะคะ ห้องอาหารเอชนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ยื่นออกมานะคะ ก็คือถ้าท่านไหนที่อยากจะนั่งตรงนี้นะคะ อาจจะต้องมาเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเปิดอันนี้ตรงนี้ก็คือเต็มเลยนะคะ เพราะเป็นไฮไลท์ของตอนคืนเลย ส่วนอันนี้มีคนทำดินเนอร์นะคะ ก็บรรยากาศดีมากนะคะนี่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องอาหารเอชนะคะ ก็ที่แกรนด์ปาร์คเนาะก็คือยังต้องใส่แมสอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันนะคะ ว่าที่นี่น่าทานแค่ไหน ก็จะมีสลัดต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ make your own salad นะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ carpaccio fish carpaccio นะคะ เป็ดนะคะ แล้วก็มีซีฟู้ดสลัดของไทย แล้วก็มียำเนื้อของไทยด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยจะเน้นเรื่องความเป็น live kitchen นะคะ อย่างตอนนี้มีแขกอินเดียค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเริ่มช้าก็จะ mix เปลี่ยนไปกับยุโรป ตรงนี้ก็จะเป็นพวก vegan Indian เครื่องเทศต่างๆนะคะ ฮัลโหล <laughs> นี่ค่ะ อันนี้meatball นะคะ ข้าวผัดมะเขือเทศนะคะ พิซซ่าก็มีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว station ของพาสต้านะคะ ก็จะน่าทานมากๆเลย ขนมหวานที่นี่นะคะ เขาบอกว่า น่าทานทุกอย่างเลย แล้วก็ช็อกโกแลตนี่ ตัดเต็มมากๆ ดูความนวลของช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ใช่สายของหวานนะคะ ก็ผลไม้สดก็มีนะคะ ก็สามารถตักทานกันได้เลยตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัว Guided Snorkeling นะคะ ก็คือเกาะเนี่ยอย่างที่บอกเล็กมากนะคะ นี่มีแค่นี้เองนะ ก็คือ ตอนนี้อยู่ตรงนี้เหลืองๆนี่นะคะ ตรงนี้เป็น long wing นะคะ ข้างบนเป็น jet wing short wing นะคะ ก็คือ snorkeling จริงๆได้หมดเลย แต่ตรงนี้ที่สวยที่สุดคือระหว่าง2 jetty นี้นะคะ เกาะเนี่ยเล็กมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปกินข้าวที่ตรงบาร์ main bar ตรงนี้นะคะ ก็นิดเดียวเองค่ะ เพราะฉะนั้นรอบเกาะ 5 นาทีเองนะคะ ง่ายมากๆเลย แล้วก็พวก water sport หรือว่ายิม kids club ก็จะอยู่ตรงโซนนี้นะคะ คือติดกันไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเวิร์ก็คือเกาะเล็กนะคะ กิจกรรมก็เยอะๆมาถึงก็เช็คอินในวิลล่าอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่ด้วยความที่เป็น 5 ดาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรียก buggy ได้ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าเราเป็นสายเดินนะคะ ก็เน้นเดินเอาเพราะว่าเกาะเล็กมากก็ ทานเยอะก็ต้องย่อยนะคะ ตามนั้น <laughs> ที่นี่เนี่ยก็คือรับหมดเลยนะคะ เด็กเล็กเด็กโตพักกลางน้ำได้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าห้องตัว Water Villa เป็นห้อง type แรก เพราะฉะนั้นนะราคาจะถูกกว่าห้อง beach ด้วยซ้ำนะคะ บางคนถามว่าอ้าวทำไมห้อง beach ไม่ถูกกว่าหรอคะบอกว่าไม่ค่ะ เพราะว่าห้อง beach เขามีแค่รู้สึกจะมีแค่ 17 ห้องนะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปขายพวกตลาดยุโรปซะส่วนใหญ่ Water Villa นี่คือเราก็คือยิ้มเลยนะคะ เพราะเราชอบอยู่แล้วด้วยเนาะมาแล้วนะคะที่ Breeze นะคะสระว่ายน้ำหลักเป็นบาร์ด้วยนะคะ เพราะว่าห้องเนี่ยที่ Ocean กับ Lagoon ที่เราอยู่ค่ะเป็น long wing เนี่ย เป็นห้องที่ไม่มีสระว่ายน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสระว่ายน้ำก็จะมาใช้ที่ห้องเนี่ยค่ะ main pool ข้างหลังเราตรงนี้ได้เลยนะคะ Wine cellar นะคะนี่ แล้วก็จะเปิดเพลงชิลๆอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ก็มาทาน lunch ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โซนของ Water Sport นะคะ แล้วก็ Kids Club เนาะเดี๋ยวพาเข้าไปดูตรงนี้ก็จะมีจุดที่เป็น indoor แบบเกมมีโต๊ะพูลด้วยนะคะเผื่อเวลาฝนตกก็สามารถมาชิลตรงนี้ได้นะคะ ของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Kids Club นะคะ น้องอยู่เต็มไปหมดเลยก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายรูปนะคะ ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะพูลโต๊ะสนุกนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นยิมนะคะ เป็นยิมชั้น2นะ แล้วก็เป็นโยคะ pavilion ด้วยนะคะ ก็อยู่ด้านบนเหมือนกัน ก็กิจกรรมที่เนี่ยค่อนข้างแน่นนะคะ แต่จริงๆเกาะเขาเล็กนะ แต่มีครบทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะเป็นโซน water sport นะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องมาเอาอุปกรณ์ snorkeling นะคะ ตอนที่เรามาถึงที่รีสอร์ทเนาะก็มาบอกเบอร์ห้องนะคะ แล้วก็เขาจะขอวัดไซส์แล้วก็มีกรอกกรองนิดหน่อยว่าเดี๋ยวจะมาคืนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่าชาร์จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้นแล้วก็เบิกแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ห้องได้เลยค่ะ Fine Dining นะคะของที่แกรนด์ปาร์คนะคะ Kodhipparu แห่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดเฉพาะตอนดินเนอร์นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็น extra charge นะคะ นอกจากว่าเรามีเครดิตจากตัว all inclusive เนาะ